สวัสดีครับ SanMinifarm สวัสดีครับเนาะ มาวันนี้ เอาเบิ่ง ผสม เนี่ย เอ่องัวสาวท้องแรกของเพิ่นที่เอา ทายเพิ่น จะคลอดอยู่สองสามมื้อที่ผ่านมาครับเนาะ วันนี้เลยมาเยี่ยมคอกเลยนี่ครับ เยี่ยมคอกเลย นี่ครับ เจ้าของเพิ่น ดาราประจำช่องครับ
เราประจำส่ง เราประจำไข่
นี่ครับเอ่อแม่เก่านี่ออกไปเหมือนเราเรือนี่ลูกๆเพิ่นครับนะ เอื้อยกับน้องนี่ครับสองตัว กว่ากัดสูงแหละ เพราะท่านได้เอาฝุ่นออก เพิ่นว่าอีกสองสามมือไปแล้วเพิ่นนะ นะครับ เนี่ยปุ๋ยคอกชั้นดีครับ อีกสองสามมือก็จังเสียวออกเอา จ้างมาขนให้ จากทีมงานเพิ่นมาขนให้ เอามายังครับ มายังครับมายังครับ ตัวนี้นี่กระดิ่งนี่คุ้นคนครับนะ นี่แม่เพิ่นกับอันนี้ยานมแล้วครับ แม่เพิ่นออกไปแล้วเหลือแต่ สองนางนี่แหละ กับเฮาสิมาเบิ่งแม่ใหม่นี่แหละ แม่ใหม่เพิ่นออกวันอาทิตย์นะครับบ้านซืน ครับเบิ่งแม่เพิ่นครับ สามมือครับสองมือกว่าเกือบสามมือ มานอนอยู่นี่เลย แยกออกมาครับ ลูกเป็นยังไงครับ เบิ่งไกลๆนี่ก็ แนวมาเนี่ยว่า แข็งแรงครับเนาะ สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก นี่ครับ เอฟ ซี ว่าจังไดเนี่ยทุกท่านนี่มาเบิ่งเป็นจังไดคือยัง ไล่ๆคือแม่ครับ แม่ก็มีจุดด่างอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าน้ำเชื่อเพิ่นว่าผสมเทียมเพิ่นว่า ผสมเทียมก็น่าจะเป็น ในตระกูลซีวายมั้งครับเนาะเพิ่นมักจะด่าง ซีวายด่างครับเนาะ สองมือ สองมือสามมือนี่ครับเนาะ แข็งแรงครับยืน ขาแข็งแล้ว เพิ่นว่ากินนมเลยว่าซั่น นั่น ปุ๊บปั๊บกินนมเป็นเลยแม่กับบ่นี่ครับมามาพี่เบิ่งนะ เดี๋ยว ให้เบิ่งไอ้ไก่ดู ครับ แข็งง่าย แม่ก็บ่หวงลูกปานใดครับเนาะ เลี้ยงง่ายทั้งแม่ทั้งลูกครับเนี่ย บ่มีปัญหาครับเนาะเข้าใกล้ได้ อืมกลับมาน่าจะได้ครับเนาะนะครับโอ้เข้าใจแล้วครับเสื้อแดง <laughs> ว่าเข้าใจแน่ครับเป็นเสื้อแดงไหมครับ <laughs> ปกติมาไทยไทยงัวหน่อยนี่ส่วนมาก SanMinifarm มานี่ลืมใส่เสื้อแดงมาตลอดบัดนี้ก็ว่างัวเป็นหยังคือแนมแปลกๆว่าได้แท้เสื้อครับ <laughs> เสื้อนี่ครับน่าจะจะแปลกแปลกอย่างคือว่าตรงโคนหางเพิ่นนี่ออกมาเร็วครับสีเหลืองๆนี่ออกมาเร็วเพราะว่าส่วนมากถ้าที่ที่ถ่ายผ่านมานี่ส่วนมากก็เป็น สามสี่ มื้อบัดนี้ครับจังสิเห็นเนาะตัวนี้ออกมาเร็วครับเนาะแต่ดูมาท่านแห้งดีเลยครับเนี่ยนี่วันหยังวันอังคารออกวันอาทิตย์ตอนแรกค่ะอาทิตย์จันทร์อังคารสามวันพอดีครับเนาะแข็งแห้งครับนี่สุขภาพดีแห้งอ่ะจักน้อยครับนะเก็บบรรยากาศจักน้อยนี่ครับนะนี่บริเวณบ้านของทผสมสมสมครับนะทผสมทำเมสม <laughs> มีหลายสมเลยอยู่บ้านนี่เลี้ยงงัวกับจักสมสองสมบ่สองสมเลี้ยงงัวครับเนาะอันสมขายของกับสมพรครับสมได้อีกโอ้หลายอยู่ครับสมนี่แม่นบ่โอ้ซื้อหลายครับซ้ำกันหลายครับอยู่บ้านครับเนาะคนหลายกับซ้ำหลายครับเนาะธรรมดาขนาดก้อมกันยังสองก้อมเลี้ยงงัวคือกันเนาะรัดกับสองรัดอีกนะตามที่เคยบอกครับเนาะนี่ครับเพิ่นจะแปลวยามาแล้วนี่นี่ไปกวนมาแถวใดบ่ครับนี่กวนเอาในหน้าแถวใดมาครับนี่เพิ่นว่ามื้อนี้ซ้ำนี่เพิ่นนะจะเอามาหลาย
อันก้นมึงไปใช้หน้าจุดไป
เอามาหลายถ้าแม่สมอยู่บ้านเพิ่นสิให้กินหลายว่าซั่นเอามาบ่ไหวว่าซั่นมันสิบ่มีให้กินหน้าแล้งเพิ่นว่าบ่ได้ปลูกหญ้านะพื้นที่มันบ่เหมาะสมนะครับเนาะปีนี้ก็ว่าฟางซำนี้เพิ่นว่าพอแล้วเพิ่นว่าก็น่าจะนะครับเพราะว่างัวบ่หลายเพิ่นเอาออกนำนี่ครับแข็งแรงดีครับเนาะถือว่าผลผลิตดีครับปีนี้อย่างน้อยๆก็ปีละตัวครับทุกปีของพอสมวันนี้ก็ว่าสิปล่อยอยู่ถามแล้วครับเนาะสิปล่อยอยู่ว่าซั่นปล่อยไปเลี้ยงน้ำหมูคือเก่าครับเนาะคิดฮอดหมูพอกินข้าวแซ่บแล้ววะอยู่บ้านนี้เขาคนเดียวแล้วมันบ่แซ่บนะ <laughs> นะครับแล้วเรามื้อนี้เฮาพอๆทำนี้ซะก่อนครับนะมาเยี่ยมยามเพิ่นจักหน่อยบ่ได้มาโดนแล้วมาเบิ่งงัวแม่ลูกอ่อนนี่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ